สำหรับคุณผู้หญิงนะคะที่มีปัญหาเรื่องหน้าผากลึก หน้าผากกว้าง รวบผมไม่สวย หรือว่ารู้สึกว่าหน้าไม่เรียวนะคะ คลิปนี้จะมีคำตอบค่ะว่าจะแก้ปัญหายังไงกันได้บ้างนะคะสำหรับปัญหาที่เล่ามาทั้งหมดเลยนะคะ จะมีวิธีการในปัจจุบันที่สามารถแก้ปัญหาได้ก็คือการปลูกผมค่ะ จะเป็นการปลูกผมแนวกรอบหน้าของผู้หญิงนะคะ ซึ่งเทคนิคอันนี้จะเป็นการที่ทำให้เรารวบผมได้ สามารถแก้ปัญหาเรื่องกรอบหน้าที่ไม่สวยได้นะคะ เพราะเราสามารถที่สร้างมิติบริเวณกรอบหน้าได้เลย BLS Hair Center เนี่ยเราใช้เทคนิคพิเศษชื่อว่า Crown Technique ค่ะ คือการปลูกผมที่เราสามารถที่จะเลือกผมที่เหมือนขนาดผมจริงๆบริเวณด้านหน้าเรานะคะ แล้วนำมาปลูกเรียงเส้นต่อเส้นทำให้เกิดความเป็นธรรมชาติ แล้วก็สามารถที่จะรวบผมได้ตามปกติเลย ทีนี้หลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะแก้ปัญหาแล้วอยากจะปลูกผมแล้ว แต่ว่าก็กังวลเรื่องการพักฟื้น หรือว่าบางคนที่หาข้อมูลเนี่ยจะเห็นว่าแบบบางที่ต้องโกนผมบริเวณด้านหลังอะค่ะบริเวณกว้างเลยทำให้บางทีก็กังวลเรื่องการแบบออกจากบ้าน อันนี้ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าของ BLS Hair Center นะคะ เราจะทำวิธีการคือ non-shaven เอฟ ยู อี นะคะ คือการที่เราไม่ได้โกนผมบริเวณด้านหลังเป็นบริเวณกว้างทำให้เราสามารถที่จะปล่อยผมได้รวบผมได้นะคะ ทีนี้หลังปลูกผมเนี่ยค่ะ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วก็สามารถเซ็ตผมอะไรได้ตามปกติ แค่รอให้ผมมันค่อยๆขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ ที่สำคัญก็คือมองแทบไม่เห็นแผลเลยหลังทำนะคะสำหรับใครที่อยากปลูกผมนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาปรึกษาหมอก่อนนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยที่ BLS Hair Center นะคะ สามารถทักแชทแอดมินได้เลยนะคะ เราไว้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ